โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก เป็นชื่อพระราชทาน โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เพื่อเฉลิมฉลองในมหามงคลเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งถือเป็นวันก่อตั้งโรงเรียนนับตั้งแต่นั้นมา โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ไร่ สองงาน และอีก สี่สิบแปด ตารางวา โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก เริ่มเปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ และเมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กรมสามัญศึกษา อนุมัติให้เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับปีที่โรงเรียนได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นโรงเรียนดีเด่น และรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษา ปัจจุบัน โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกได้น้อมนำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดทำโครงการ อารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด พระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วย โคกหนองนา แห่งน้ำใจ และความหวัง สู่สถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี เข้าร่วมวางแผนจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในรูปแบบหลักสูตรระยะสั้น เกษตรผสมผสาน ทั้งนี้เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบในตัวเอง สามารถพึ่งพาตนเองได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวม และมีความกตัญญูกตเวที
แดนแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นแผ่นดินของพ่อของเรานะคะ เป็นแผ่นดินที่เด็กทุกคนนะคะ ในชุมชนนะคะ ในอำเภอพรหมบุรี หรือลูกๆของเรานะคะ โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกทุกตารางนิ้วเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ก็อย่างน้อยนะคะ เด็กๆลูกๆของเรานักเรียนนะคะ ได้ภาคภูมิใจที่เขาได้เกิดภายใต้แผ่นดิน ซึ่งโรงเรียนของพ่อนะคะ มีการจัดตั้งขึ้นในสมัยในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งเรามีความรู้สึกภาคภูมิใจที่วันนี้นะคะ เราได้พลิกพื้นนะคะ พื้นแผ่นดินให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีโคก มีหนอง มีนานะคะ เป็นโครงการอารยเกษตร เรามีการสืบสานแนวพระราชดำริตามเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มุ่งหวังให้โครงการนี้นะคะ ได้พัฒนาผู้เรียนทั้งสี่ด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านของคุณธรรมนะคะ ความมีวินัย ความมีระเบียบ มีทักษะความชำนาญการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีความกตัญญูกตเวทีต่อครอบครัวแล้วก็ผืนแผ่นดินไทยนะคะ ผอ.รจนาถมีความสุขทุกวันที่เดินเข้ามาในอาณาจักรแผ่นดินของพ่อ มีความสุขที่เห็นรอยยิ้มนะคะ ของคุณครูที่นอกจากจะสอนหนังสือนะคะ จัดการเรียนการสอน เขายังบูรณาการนะคะ ทุกตารางนิ้วในผืนแผ่นดิน ให้มีค่าเป็นเหมือนทองคำในยุคที่เราจะต้องมีคลังอาหารนะคะ เกิดขึ้นในสังคมประเทศไทย ไม่มีวันอดตายค่ะ ผอ.เชื่อ เพราะมั่นใจว่าอย่างน้อย เจ็ดสิบสอง ไร่นะคะ สองงาน สี่ตารางวาในแผ่นดินของพรหมบุรีรัชดาภิเษก ทุกย่างก้าวรอยเท้าของพ่อ จะมีพวกเราเดินตามรอยเท้าของพ่อ และเราจะอยู่ด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้แวะเวียนมาเยี่ยมชม โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกของเรา แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง ท่านจะรู้จักคำว่าอยู่อย่างพอเพียง อยู่ยังไงให้มีความสุข
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
ผม รู้สึก มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมหว่านข้าวมงคลเป็นปฐมฤกษ์นะครับสำหรับโครงการของพวกเราในวันนี้นะครับ ทีมงานของโรงเรียนนะครับได้ พร้อมกันพร้อมใจกันขับเคลื่อนนะครับสิ่งดีๆนะครับเป็นการนำพระนำ นำคำสอนนำธรรมะของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้ามาสู่ภาคปฏิบัติที่เห็นผลอย่างแท้จริงนะครับเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจที่จะอยากให้เห็นอยากให้ให้เยาวชนของเรานะครับลูกหลานของเรานักเรียนของเราคุณครูบาอาจารย์และชุมชนของเราได้ร่วมกันทำภารกิจนี้เป็นการเรียนรู้ร่วมกันเพื่อประโยชน์นะครับในการที่จะ ผลิตสิ่งดีๆให้กับชุมชนและประเทศชาติผมเชื่อว่า สถานที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้สถานที่ท่องเที่ยวในอนาคต สำหรับพี่น้องชาวพรหมบุรีชาวสิงห์บุรีพี่น้องชาวภาคกลางนะครับแล้วก็ พี่น้อง ผู้สนใจที่มาจากทั่วประเทศนะครับ พรหมบุรี รัชดาภิเษกพร้อมที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะให้การสนับสนุนแล้วก็ ภารกิจนี้นะครับถือเป็นการทำหน้าที่ตามเจตนารมณ์ของการก่อตั้งโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก อย่างดียิ่งทีเดียวนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ คือเด็กน้อยร้อยหลากจากพ่อแม่ ร่ำเรียนแต่ เล็กจนใหญ่ได้เป็นหลัก ผ่านมหาวิทยาลัยได้ฟูมฟัก จะมีศักดิ์กี่ครุยที่ได้ลุยโคลน
จะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
โครงการ อารยเกษตร ที่โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกได้ดำเนินการนี้นะคะ ก็ โรงเรียนได้มีความตั้งใจและตั้งมั่นนะคะ เพื่อที่จะให้โรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกนี้นะคะ เป็น สิ่งที่แสดงนะคะให้เห็นว่าชาวพรหมบุรีรัชดาภิเษกนะคะ ได้สืบสานนะคะ รักษาต่อยอดนะคะ แนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งเป็นพ่อนะคะของโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษกค่ะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว ว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสิงห์บุรี โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ให้ความร่วมมือในการสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการเกษตร การประมง ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีอาชีพและมีชีวิตที่ยั่งยืน
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม